สวัสดีครับแฟนๆบอลทูเดย์ครับนำข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากกันครับ วันนี้เน้นไปที่เรื่องราวของยูไนเต็ดครับเมื่อคืนมีเกมอุ่นเครื่องบุกไปที่นอร์เวย์นะครับได้เห็นฟอร์มดาวรุ่งกันหลายคนลงสนาม แต่ผลงานยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ครับดูออกแนวแย่ซะด้วยซ้ำเทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมแล้วว่ายังต่ำกว่ามาตรฐานอยู่ครับเกมนี้เดี๋ยวต้องยกระดับกันต่อไป อีกหนึ่งเรื่องก็คือดีลของปาเต้เล็กมีความคืบหน้ายังไงบ้างครับจากนักข่าวฝั่งเยอรมันนะครับวันนี้มาเล่าให้ฟังกันกับเงื่อนไขที่จะปิดดีลได้ แล้วก็มีดีลต่อเนื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับจากที่รายงานเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนยูเต็ดเนี่ยอุ่นเครื่องไปเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเจอกับโรเซนบอร์กที่นอร์เวย์ใช้ดาวรุ่งหลายๆคนนะครับมีชุดผสมจากผู้เล่นตัวสำรองที่ขนมาหลายๆคนมีแค่คาเซมิโร่วานบิสซาก้า เมสันเมาส์มาคาแรดฟอร์ดแล้วก็จอห์นนี่อีแวนที่เป็นขุมกำลังหลัก แต่ก็ไม่ใช่ชุดตัวจริงทั้งหมดนะครับ ตัวที่ผมจะพูดถึง 3 คนนะครับที่ทำได้ดีเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าจับตามองใช้คำว่าทำได้ดีกว่าเพื่อนๆแล้วกันครับ ไม่ได้โดดเด่นถึงขนาดที่จะไปเล่นทีมชุดใหญ่ได้ในขณะนี้ แต่ว่าก็ดูมีความพยายามมีแรงกระหายนะครับที่อยากจะโชว์ฟอร์มให้ทีมโค้ชได้เห็นคนแรกก็คือลาเด็กวิเทคครับผู้รักษาประตูดาวรุ่ง ปีที่แล้วเนี่ยถูกปล่อยยืมไปที่แอคริงตันนะครับทีมลีกรอง แล้วก็ได้กลับมาสู่ทีมได้โชว์ฟอร์มในอุ่นเครื่องนัดแรก มีจังหวะเซฟสวยๆครับ shot stopper 3-4 ครั้งในเกมนี้ โดยเฉพาะจังหวะเซฟครึ่งแรกที่เป็นลูกยิงจ่อๆนะครับเซฟได้บวกกับครึ่งหลังก็มีจังหวะที่ปัดชนเสาอยู่ลูกหนึ่งครับแม้ว่าจะเสียประตูในช่วงท้ายเกมแต่เป็นลูกยิงจ่อๆเนี่ยก็ต้องรับว่าเด็กวิเทคทำได้ดีและรับคำชมจากเทนฮากด้วยนะครับกับผู้รักษาประตูดาวรุ่งคนนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะมีโอกาสสอดแทรกขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าจะปล่อยยืมต่อนะครับคนที่2ครับที่ผมรู้สึกว่าสร้างความประทับใจได้เล็กน้อยครับแม้ว่าจะไม่มากเพราะเล่นแค่ 45 นาทีก็คืออีธานวิลลี่ครึ่งแรกเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้าเคลื่อนที่อยู่ตลอดครับพยายามไล่บอลพยายามจะมีส่วนร่วมกับเกมมีจังหวะหนึ่งเนี่ยปั๊มบอลได้ครับแล้วก็ออกแนวกว้างไปทางขวาแต่ว่าก็จบไม่ได้นะครับเพื่อนเนี่ยขึ้นมาแล้วก็โดนสกัดทิ้งไปนะครับก็เปิดเข้ามาแล้วโดนดักทิ้งออกไปก็เป็นจังหวะที่ทำได้สวยรวมทั้งมีจังหวะการยิงในกรอบเขตโทษด้วยนะครับติดเซฟผู้รักษาประตู ดูจะเป็นกองหน้าสมัยใหม่ครับเชื่อมเกมได้ดี แล้วก็เคลื่อนที่อยู่ตลอด พยายามไล่บอลบีบ pressing เทนฮากน่าชอบครับแล้วก็อาจจะเป็นกองหน้า standby เบอร์ 3นะครับรองจากลามุสฮลุนแล้วก็โจชัวเซิร์กเซ่ที่เข้ามา 2 คนเป็นตัวหลักก่อนเดี๋ยวดูว่าทันวิลลี่เนี่ยจะได้รับโอกาสแค่ไหนครับแต่เชื่อว่าเทนฮากน่าจะพยายามปั้นยาวๆสำหรับกองหน้าดาวรุ่งคนนี้ อีกคนนึงเนี่ยผมรู้สึกว่าแต่ตาในช่วงครึ่งหลังนะครับแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่เพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยยูแต่ใช้ดาวรุ่งทั้งทีมเลยครับผู้เล่นทั้ง 11 คนก็คือโทบี้โคเยอร์ครับเป็นกองกลางสวมเบอร์หมายเลข 6 ในเกมนี้นะครับยูเต็ดไม่ได้ใช้เบอร์หลักจากชุดดาวรุ่งและชุดเยาวชนนะครับก็ใช้เบอร์แบบตาม เกมอุ่นเครื่องเรียงไป 1-11 อะไรแบบนี้ครับโคเยอร์เนี่ยดูจะพยายามสร้างสรรค์เกมไล่บอลแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมแดนกลางแกะ pressing กับแฮร์รี่อามาร์แบ็กซ้ายที่โดดเด่นอีกคนนึงนะครับที่พยายามจะขึ้นเกมมาแล้วก็แกะ pressing จากแนวหลังครับเราจะเห็นการบิวอัพเกมจากอามาร์โอกุเนเย่แบ็กสำรองนะครับตัวอย่างโคเยอร์ซึ่งพยายามทำอย่างเต็มที่ในแดนกลางมีจังหวะจ่ายไปที่ทาเอนิสปีกซ้ายด้วยนะครับดูแล้วเทนฮากก็คงจะให้โอกาสเรื่อยๆครับถ้ามีช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับโทบี้โคเยอร์ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ติดตัวสำรองอยู่หลายเกมเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้ออกสตาร์ทเดบิวต์ในเกมอย่างเป็นทางการนี่คือ3คนครับที่ผมมองว่าน่าสนใจและก็น่าให้กำลังใจต่อครับแต่ว่าคงต้องรอโอกาสจากขุมกำลังชุดใหญ่ก่อนส่วนข่าวซื้อขายนักเตะมีมาฝากกัน1ดีลเน้นๆครับก็คือดีลของมาไตเดลิกตอนนี้เนี่ยยูไนเต็ดคงจะต้องเร่งหน่อยครับในการจะปิดดีลนี้เพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็กำลังรอข้อเสนออย่างเป็นทางการอยู่นะครับที่จะเข้าไปหรือแม้กระทั่งโครงสร้างดีลที่จัดแพ็กเกจอะไรต่างๆทั้งเงินต้น add-on แล้วก็จะแบ่งจ่ายกี่ปีเพราะว่ารายงานจากเฟรด เปเทนเบิร์กเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงดึกเนี่ยบอกว่ายูไนเต็ดยังไม่ได้ติดต่อเข้าไปในช่วง 72 ชั่วโมงที่ผ่านมาหรือว่า 3 วันนะครับก็ตีว่าตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์และก็จันทร์อาจจะเกี่ยวเนื่องกับช่วงที่ยูไนเต็ดกำลังยุ่งอยู่ด้วยเดินทางอุ่นเครื่องแล้วก็มีการเปิดตัวโจชัวเซิร์กเซ่มี ช่วงยูโร 2024 ด้วยแล้วก็เดินทางเตะเมื่อวานนี้ในเกมกับโรเซนบอกก็จะเป็นจุดนั้นก็ได้ที่ผมมองครับหรือไม่พวกเขาก็อาจจะยังไปทำการบ้านเรื่องการแบ่งจ่ายหรือว่าเงิน add-on หรือเงินต้นก่อนเพราะยังไงเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกคงจะต้องอยากได้เงินต้นการันตีพอดีพอดีครับไม่น้อยเกินไปแล้วก็สมเหตุสมผลส่วนเงิน add-on เนี่ยก็คงอยู่ที่ option ที่ต้องคุยกันนะครับแล้วเฟรด เปเทนเบิร์กบอกต่อไปด้วยว่าดีลนี้จะเกี่ยวเนื่องกับโจนาธานทานะครับที่จะเข้ามากับบาเยิร์นถ้าเกิดยูไนเต็ดปิดดีลนี้สำเร็จมาไตเดลิกย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงในยุทธก็บาเยิร์นก็จะเอาเงินนะครับจากที่ยูไนเต็ดซื้อเดลิกเนี่ยไปเดินหน้าต่อในดีลโจนาธานทาซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกันนะครับเมื่อคืนมีข่าวว่ายูไนเต็ดไปสอบถามดีลโจนาธานทาเลยผมยังมองว่ามันน่าจะเป็นการไปกดดันบาเยิร์นมิวนิกด้วยเหมือนกันแล้วก็อาจจะเป็นการสอบถามไปเฉยๆเพราะยังไม่ได้มีข้อเสนอยื่นเข้าไป คาดว่าสัปดาห์นี้น่าจะคืบหน้ามากขึ้นนะครับและมีโอกาสที่จะเข้าใกล้ในการ Here we go หรือว่าดันดีลมาไตเดลิกนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าพุธพฤหัสศุกร์จะเข้มข้นแค่ไหนครับถ้านักข่าวรายงานว่าเข้าสู่ชั่วโมงสำคัญแล้วนี้ก็ลุ้นปิดดีลได้แต่ถ้าเลยไปจนถึงสิ้นเดือนก็แปลว่ายูไนเต็ดคงต้องประเมินในเรื่องงบประมาณดูครับว่าพวกเขาจะใช้ดีลอื่นๆด้วยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์กเซ่ใช้เงินต้นไปแล้วนะครับ 42.5 นะครับที่เป็นเงินรวมทั้งหมดแล้วก็แบ่งจ่าย 3 ปีดีลต่อไปสำคัญมากครับเพราะมันจะแปรผันไปถึงดีลกองกลางหรือว่าดีลมิดฟิลด์เบอร์ 6 นั่นเองครับรวมถึงอาจจะใครลุ้นแบ็กซ้ายนะครับหรือใครลุ้นตัวรุกอีกสักหนึ่งตำแหน่งก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจาก Ball Today นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ